เขียนนะคะเป้าหมายที่เราต้องเขียนในใบสั่งจักรวาลเน,นะะี่ค่ะหนึ่งละเรื่องธุรกิจใช่ไหมเราเขียนให้ชัดเจนแล้วก็อ่านซ้ําอ่านซ้ําแล้วก็รู้สึกว่าฉันเนี่ยทำได้นะเหมือนที่ครูไปขอพรกับท่านท้าวเวโซวนโนใช่ไหมครูก็ไปปาก,กับท่านแล้วว่าฉันเนี่ยทําได้ฉันน่ะทำสาเร็จฉันคือผู้หญิงเนี่ยผู้ชายที่มีความสุข ฉันคือผู้หญิงผู้ชายที่โชคดีถ้าใครเป็นผู้ชายก็สั่งตัวเองผู้ชายนะเออฉันหยิบจับอะไรมาขายอะ่ะก็ขายดีขายหมดไม่พอขายขายดีขายหมดเกี้ยงต่อไปเนี้ยฉันจะเก็บเงินเนี่ยเอาไว้ซื้อยาสาะผมซื้อนิปทาปากซื้อเครื่องสำอางให้ตัวเองหรือซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลตั้งแต่ที่มีดูแลลดหุ่น จะเก็บตังไว้ซื้อเจลลี่ไฟเบอร์ลดหุ่นแล้วก็กินแล้วก็ขายเพื่อให้ฉั้นมีรายได้ที่จะซื้อคอลลาเจนกินเพราะสําหรับครูเนี่ยครูมีปัญหาเรื่องกระดูกอ่ะครูก็ต้องกินนมกินคอลลาเจนกินผักผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อตัว,ตวครูมากขึ้นถ้าอยากกลับมาสุขภาพดีอย่างนี้ใช่ไหมเออเราก็ต้องให้ตัวเองไม่ว่าคุณจะนับถือสิ่งศักดิ์สิสทธิ์อะไรก็แล้วแต่ท่านกับคุณเป็นคนเดียวกันแล้วนะอ่ะท่านกับคุณเป็นคนเดียวกัน ให้เราระวังความคิดอย่าคิดลบอย่าพูดลบอย่าบ่นมากอย่าด่ามากนะไม่บน่นไม่ดา่าไม่ว่าใครพอเพลุงนะเออก็รู้แหละว่าเหนื่อยบางทีก็บน่นโอ้ยเหนื่อยจังเลยนะอะไรประมาณเนี้ยก็รู้ตัวว่าเรานับถือสินสักดิทธิ์ท่านสอนว่าอย่าบน่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแต่ก็ทําไงได้อะ่ะก็รู้อยู่ว่าทํางานตรงนั้นน่ะมันเหนื่อยนะ เราก็ต้องมองหาอาชีพที่สองที่สามอะไรวะที่มันไม่เหนื่อยเหมือนอาชีพนี้ครูบอกเลยว่ามันมีอาชีพเดียวคือขายของออนไลน์ละค่ะไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะคะ <c oughs> เพราะว่าครูเป็นคนหนึ่งที่ทํามาทุกอาชีพแล้วนะอาชีพออนไลน์เนี่ยสบายที่สุดแล้วนะคะไม่ได้ใช้แรงกายใช้แต่ความคิด กับคำพูดและกการกระทําแค่เราขายของแค่นั้นเองนะคะหากคุณหนึ่งคนหนึ่งที่ติดตามมากพอสมควรแล้วเนาะสนใจบูชาท่านท้าววิสวรณนุนะก็สั่งซื้อสั่งจองตั้งแต่วันนี้ในยีสยิวันนี้ทักเข้ามาได้เลยนะที่เฟ e บุ๊กนิดกรสุภาค่ะนะถ้าใครที่อยากจะจูนจิตกับท่านท้าววิสวรณนุหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านประานทรัพย์